ปกติตรงนี้วางศาลพระภูมิ แต่ว่าวันนี้เราเอาศาลพระภูมิเก่าออก เพราะว่าเราจะเปลี่ยนศาลพระภูมิใหม่ เราจะตั้งศาลกันวันนี้ อันนี้เป็นของที่เตรียมไว้ไหว้ศาลอันใหม่ ตุ๊กตาช้างอันนี้เป็นอันเก่าเอามาเช็ดใหม่นิดนึง นี่นั่นก็เป็นศาลเก่า เดี๋ยวพี่จะไปสวดมนต์ ไปสวดเมตตาปริตต่อ
สวดตรงนี้เลย
ไม่พี่จะไปสวดที่ที่พี่สะดวก
อ๋อเหรอจริงๆต้อง